การที่เราจะทำให้ออฟฟิศสวยแบบนี้นะคะ เรื่องวัสดุนะคะ แน่นอนค่ะมันสำคัญมากที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะคะ แต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือทีมงานค่ะ และบริษัทที่ดูแลของเราว่าเขาเป็นใครมาจากไหน มีตัวตนหรือเปล่านะคะ แล้วก็ขวัญอยากจะแนะนำทุกคนเลยเพราะว่าตัวขวัญเองก็คือเคยโดนมาก่อนค่ะ แต่บริษัทนี้นะคะที่ขวัญมาเลือกใช้แล้วพี่เขาดูแลดีมาก ทุกคนสามารถติดต่อบริษัทวัสดุนิยมได้เลยค่ะ เพราะว่าเขามีโชว์รูมนะคะ มีหน้าร้าน มีพี่ๆทีมงานที่น่ารัก lovely มาก เขาจะมาให้คำแนะนำให้การ consult เราด้วย และที่สำคัญก็คือมาวัดพื้นที่บริเวณข้างหน้าให้ แล้วก็ช่วยดูช่วยแนะนำถึงวัสดุที่ปลอดภัยและเหมาะกับการใช้งานจริงสำหรับเราค่ะ ไม่มีการหลอกแน่นอน และที่สำคัญก็คือการดูแลหลังการขายนะคะ พี่เขาดีมากน่ารักมากค่ะ แล้วเรานะคะก็สามารถไปเลือกถึงวัสดุของเราได้เองนะคะ คนไหนที่ไม่มีเวลาไปดูที่โชว์รูมหน้าร้าน เราก็สามารถดูที่เว็บไซต์ได้ เขาก็มีโชว์รูมให้ดูด้วยนะคะ เราก็สามารถ call แล้วก็โทรไปติดต่อได้เลยว่า ติดต่อขอทีมงานช่วยดูแลให้หน่อยค่ะ แค่นี้เองค่ะ สบายๆ ก็สามารถเปลี่ยนออฟฟิศที่เก่ามาให้สวยแบบนี้ได้แล้วค่ะ